ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour, chers auditeurs. Bonjour, Aliette. Tout va bien?
Tout va bien. Bonjour Aurai. Bonjour à vous tous.
ท่านผู้ฟังคะเมื่อครั้งที่แล้ว คุณอาเลียตกับดิฉันก็พาท่านผู้ฟังไปพบกับโมนูมองคือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลาย ๆ แห่ง เริ่มต้นตั้งแต่ La Tour Eiffel L'Arc de Triomphe ที่เรารู้จักกันสองแห่งนะคะ คือ L'Arc de Triomphe de l'Étoile แล้วก็ L'Arc de Triomphe du Carrousel ซึ่ง Carrousel นี้ไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าที่สวยงามก็คือถ้ามองจาก L'Arc de Triomphe du Carrousel ผ่าน Place de la Concorde ผ่านเสาโอเบลิสก์แล้วก็ตรงถนนชองเซลิเซ่ไปก็จะไปเห็น L'Arc de Triomphe de l'Étoile แล้วก็ได้ให้ว่า Place ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Place de l'Étoile ก็ได้ หรือว่า Place Charles de Gaulle ก็ได้เหมือนกันทำนองเดียวกัน ตรงนั้นจะมีสถานีรถไฟนะคะ เขาก็จะใช้ชื่อสถานีว่าเอตวนแล้วก็ชาร์ลเดโกลเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ประธานาธิบดีชาร์ลเดโกลนะคะ แล้วนอกจากนั้นหลายๆ คนก็ชื่นชอบพระราชวังลูฟร์แล้วก็สิ่งที่จะต้องมีการถ่ายรูปกันมากมายเหลือเกินก็คือ La Pyramide du Louvre ก็ยังมีบุคคลอีกหลายคนที่ชอบศิลปะแบบใหม่ ชอบภาพถ่าย ชอบนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปะต่างๆ มีห้องสมุด มีโรงภาพยนตร์ เล็กๆกันนะคะ ให้ความรู้ทั้งหลายก็ไปที่ Centre Pompidou à Beaubourg แล้วก็ได้เคยเสนอแนะไว้ครั้งที่แล้วว่าใครที่ไปปารีส กรุณาไปที่ La Cité des Sciences ที่ Musée de la Villette จะเรียกว่าเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เป็นเมืองใหญ่ทีเดียวละค่ะ ที่น่าสนใจมากๆ เรียก La Géode ที่นั่นก็จะมีโรงภาพยนตร์ที่กว้างเรียกจอกว้าง สามร้อยหกสิบ องศา จะดูได้รอบทิศ แล้วก็จะมีเหมือนที่ประเทศไทยเรามีแล้วขณะนี้คือสามมิติ ใส่แว่นตาแล้วจะมองดูสวนลึก แล้วก็มีบางทีนกก็บินมาหาเรา เราก็หลบกันวูบวาบก็มี นั้นก็ไปที่ La Cité des Sciences ซึ่งทั้งหลายแหล่ที่กล่าวมานั้นจะมาพบใน Enquête ถ้าผู้ฟังคงชินแล้วนะคะ Enquête คือบทสัมภาษณ์ ชาวฝรั่งเศสนี่ชอบเรื่องนี้มากทีเดียวแล้วค่ะ ชอบฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ดังนั้นเรามาฟังว่า Enquête ที่เราจะพบเนี้ยเป็นการสัมภาษณ์ผู้คนที่ที่ปารีสนะคะว่า วันนี้ไปเห็นอะไรกันมาบ้าง ฟังด้วยกันเลยนะคะ
Qu'est-ce que vous avez vu de Paris aujourd'hui?
Nous, nous venons de voir la Tour Eiffel.
Moi, je viens de voir l'Arc de Triomphe.
On vient de voir la pyramide du Louvre.
Le centre Pompidou à Beaubourg. Et mes enfants viennent de visiter la Cité des Sciences au musée de la Villette.
คนสัมภาษณ์ก็ถามว่าได้ไปเห็นอะไรกันมาในวันนี้
Qu'est-ce que vous avez vu de Paris aujourd'hui?
คนแรกก็บอกว่าพวกเราเนี่ยนะ เราเพิ่งไปเห็นลาตูเลเฟลกันมา
Nous, nous venons de voir la Tour Eiffel.
อีกคนก็บอกว่าเพิ่งไปเห็น l'Arc de Triomphe มาจำได้ใช่ไหมคะบอกว่าถ้าพูดเพียง l'Arc de Triomphe ก็หมายถึง l'Arc de Triomphe de l'Étoile นั่นเอง ละไว้ในที่เข้าใจ
Moi, je viens de voir l'Arc de Triomphe.
คนต่อมาก็สนใจทางเข้าพระราชวังลูฟร์
On vient de voir la pyramide du Louvre.
คนสุดท้ายของ enquête นี้บอกว่าไปที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม
Le centre Pompidou à Beaubourg.
คนนี้มากับลูกๆอะค่ะ ซึ่งลูกๆเนี่ยสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ก็จึงไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่เราพบกันมานะคะ บอกว่าลูกๆเนี่ยไปกันที่นั่น
Et mes enfants viennent de visiter la Cité des Sciences au musée de la Villette.
คำเต็มของเมืองวิทยาศาสตร์หรือศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้คือ Cité des Sciences et de l'Industrie ซึ่งส่วนใหญ่เราก็เรียกกันสั้นๆว่า Cité des Sciences ที่ได้ยินคำตอบของแต่ละคนใน enquête นั้น ถ้าผู้ฟังสังเกตไหมคะว่าคำตอบคือเพิ่งไปเห็นกันมาล้วนแล้วแต่ใช้ venir de กับ infinitif ซึ่งเป็นอดีตที่เพิ่งผ่านไปที่เรารู้จักกันมาแล้วว่าเรียกว่า le passé récent เช่น Nous venons de voir la Tour Eiffel. Je viens de voir l'Arc de Triomphe. On vient de voir la pyramide du Louvre. Mes enfants viennent de visiter la Cité des Sciences. เพื่อเป็นการทบทวน เป็นการย้ำการใช้ให้มั่นใจยิ่งขึ้น เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกัน ก่อนอื่นทำความเข้าใจในการใช้ข้อความต่างๆ ที่นำมาด้วยtemps présentด้วยกันก่อนนะคะ
Je lave la voiture. Je lave la voiture.
ฉันล้างรถก็มาจาก verbe laver แปลว่าล้างทำความสะอาด
Je rencontre mon directeur. Je rencontre mon directeur.
ฉันพบผู้บรรณาการของฉัน ที่ให้ไว้คือ verbe rencontrer แปลว่าพบโดยไม่ได้นัดหมาย
Nous passons un week-end à la montagne. Nous passons un week-end à la montagne.
เราใช้เวลาสุดสัปดาห์ที่ภูเขา verbe passer ขอติงตอนนี้สักนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังคงจะชินกับการใช้ verbe passer กับช่วงเวลาต่างๆนะคะเขาจะใช้ชนิดเสมอเวลาที่เราจะใช้ช่วงระยะเวลาไป week-end ไป vacances หรือไปอย่างไรจะใช้ verbe passer ตลอดเวลาเลยค่ะ
Albert visite le musée du Louvre.
Albert visite le musée du Louvre.
อัลแบร์ไปชมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ Verbe visiter แปลว่าไปชม ใช้กับสถานที่เท่านั้นนะคะ ไม่ใช้กับคน
Tu fais des achats? Tu fais des achats?
ไปจ่ายของมาเหรอ Verbe faire เรารู้จักกันมาอย่างดีแล้วนะคะ พบกันบ่อยมากทีเดียว แต่สำนวนไปซื้อของไปจ่ายของ เราใช้ตามที่ได้ยินมานี้ faire des achats หรืออาจจะใช้ว่า faire des courses ก็ได้เหมือนกัน นี่ถ้าเราไปจ่ายตลาด อย่างเช่นไปซื้อกับข้าว แล้วก็ใช้ faire le marché มาจาก le marché ที่แปลว่าตลาดนะคะ faire le marché ไปซื้อของ ทำความเข้าใจกันอย่างดีแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ คุณอริยัตจะให้เป็นประโยคในตอน présent ที่เราได้พบกันมาเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟังก็ทำให้เป็น le passé récent จำได้ใช่ไหมคะ le passé récent เราก็จะนำ verbe fini conjugué เป็นตอน présent ตามด้วย de แล้วก็ตามมาด้วย infinitif ของกริยาแท้ ซึ่ง infinitif ก็ได้ให้วงเล็บเอาไว้ในแต่ละคำแล้ว คงไม่ยากเกินไป เราจะมาทำตามคำสั่งที่คุณอลิยัตบอกว่า transformer les phrases en passé récent ให้เปลี่ยนประโยคเป็น passé récent
Par exemple, je lave la voiture. Je viens de laver la voiture. À vous maintenant. Je lave la voiture. Je viens de laver la voiture. Je rencontre mon directeur. Je viens de rencontrer mon directeur. Nous passons un week-end à la montagne. Nous venons de passer un week-end à la campagne. Albert visite le musée du Louvre. Albert vient de visiter le musée du Louvre. Tu fais des achats? Tu viens de faire des achats?
ก็ได้พูดเปลี่ยนประโยคแล้วนะคะ หาเวลาได้เขียนตามด้วย เพื่อจะได้ทักษะทางภาษาด้านการเขียน เราได้ฟังได้พูดกับคุณอาริยัตถ้าผู้ฟังเขียน ในการที่เรียนภาษาควรจะได้ครบทั้งสี่ทักษะ ขาดอีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะการอ่าน ควรจะต้องฝึกเองแล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังคะในปัจจุบันข่าวต่างๆ ที่เราได้รับทราบกันนั้นก็จะผ่านทางสื่อนานาชนิด เรามาพบคุณอาริยัตนะคะว่าเธอจะบอกอะไรแก่เรา
On va parler des médias. On va parler des médias.
เธอบอกว่าเราจะพูดถึง des médias คล้ายๆภาษาอังกฤษที่คนไทยบอกว่า media นะคะ ก่อนอื่นมารู้จักคำศัพท์สำนวนที่น่าสนใจด้วยกันก่อน ในแวดวงของ les médias
Les principaux titres de l'actualité. Les principaux titres de l'actualité.
หัวข้อข่าวสำคัญสำคัญคำว่า les titres ก็คือหัวข้อหัวเรื่องเหมือนคำว่า title ของภาษาอังกฤษนะคะ
Les auditeurs. Les auditeurs.
คำนี้ท่านผู้ฟังคงชินมากทีเดียว เพราะว่าเราทั้งสองคนจะสวัสดีท่านผู้ฟังเราก็จะบอกว่า Bonjour chers auditeurs คำว่า les auditeurs หมายถึงผู้ฟังรวมทั้งผู้ฟังรายการวิทยุ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมในการอภิปรายต่างๆนะคะ
Les téléspectateurs. Les téléspectateurs.
คำว่า les téléspectateurs มาจากคำสองคำ la télé ก็คือคำเต็มว่า la télévision ปัจจุบันนี้ใครๆก็พูดทั้งนั้นคำว่า la télé คือโทรทัศน์ ส่วนคำว่า spectateur แปลว่าผู้ดูผู้ชม มารวมกันนะคะ téléspectateur ก็คือผู้ชมรายการโทรทัศน์
Une émission. Une émission.
หมายถึงรายการที่ออกอากาศจะเป็นทางโทรทัศน์หรือว่าทางวิทยุก็ได้ เราเรียก une émission เช่นเดียวกันเลยค่ะ
Une grève. Une grève.
การหยุดงานประท้วงที่เราเรียกกันว่า strike
Un journal. Un journal.
คำคำนี้หมายถึงข่าว เช่นเดียวกับคำว่า une nouvelle นอกจากนั้นคำว่า un journal ยังแปลว่าหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ แต่ในรายการของเราก็จะพบทั้งที่แปลว่าข่าว แล้วก็ที่แปลว่าหนังสือพิมพ์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราจะพบกันต่อไปว่านักหนังสือพิมพ์เขาว่าอะไรค่ะ
Un journaliste. Un journaliste.
ที่คุณอริยัตบอกมาเนี่ยค่ะก็คือนักหนังสือพิมพ์ un journal แปลว่าหนังสือพิมพ์ un journaliste แปลว่านักหนังสือพิมพ์ นี่ถ้าหากว่า un journal เมื่อสักครู่นี้บอกว่าแปลว่าข่าวด้วยเหมือนกัน un journaliste ก็หมายถึงผู้ประกาศข่าว ผู้อ่านข่าวทั้งทางโทรทัศน์และวิทยุ
Un sondage. Un sondage.
คำนี้หมายถึงการหยั่งเสียง การสอบถามความคิดเห็นหรือที่เราเรียกกันว่าโพลที่รู้จักกันนั่นเองค่ะ
Un Français sur trois.
Un Français sur trois.
Un แปลว่าหนึ่ง trois แปลว่าสาม เมื่อรวมเป็นว่า un Français sur trois ชาวฝรั่งเศสหนึ่งในสาม ท่านผู้ฟังช่วยเขียนคำว่า trois ให้ถูกต้องด้วยนะคะ สะกดด้วย T R O I S เหมือนกับที่ปรากฏอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมในเอกสารหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ในที่นี้ Français เขียนขึ้นต้นด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ หมายถึงชาวฝรั่งเศส ในการบอกจำนวนก็ใช้เช่นที่ฟังจากคุณอลิยัตนะคะ Un Français sur trois ชาวฝรั่งเศสหนึ่งในสาม นั้นถ้าเราบอกว่า un Français sur cinq ชาวฝรั่งเศสหนึ่งในห้านี่เป็นลักษณะของการบอกจำนวนนะคะ เรามาฟังข่าววิทยุด้วยกันเลยค่ะ
Écoutez cette information à la radio.
Voici les principaux titres de l'actualité. Air France a acheté douze avions Airbus A trois cent quarante. Télévision F R trois a changé ses programmes en raison d'une grève des journalistes. Télévision encore, selon un sondage du journal Le Monde, un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept dimanche dernier.
ก็เป็นเพียง les principaux titres หัวข้อข่าวสำคัญเท่านั้นนะคะ คำว่าข่าวนั้นเมื่อสักครู่นี้ได้เอ่ยถึงบ้าง ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมีด้วยกันหลายคำทีเดียวค่ะ เช่นที่เราพบกันมาว่า le journal เป็นข่าวทั้งทางวิทยุและทางโทรทัศน์ตัวอย่างเช่น
Qui présente le journal de vingt heures sur la chaîne onze? Qui présente le journal de vingt heures sur la chaîne onze?
ใครจะเป็นผู้อ่านข่าวเวลาสองทุ่มทางช่องสิบเอ็ดนะ ตัวอย่างอื่นเช่น
Tu n'as pas écouté le journal sur France Inter hier soir? Tu n'as pas écouté le journal sur France Inter hier soir?
เธอไม่ได้ฟังข่าวทางสถานี France Inter เมื่อค่ำวานนี้หรอกเหรอ นอกจากนั้นคำว่าข่าวยังใช้คำว่า l'information
Le journaliste vient de présenter les informations internationales. Le journaliste vient de présenter les informations internationales.
ผู้ประกาศข่าวเพิ่งเสนอข่าวนานาชาติ นอกจากนั้นคำว่าข่าวก็ยังพบอีกแล้วใช้ les actualités ตัวอย่างนะคะ
Les actualités de treize heures seront présentées à quatorze heures à cause des Jeux Olympiques. Les actualités de treize heures seront présentées à quatorze heures à cause des Jeux Olympiques.
ข่าวเวลา สิบสามนาฬิกาจะนำเสนอในเวลา สิบสี่นาฬิกาเนื่องมาจากกีฬาโอลิมปิก อันนี้ก็เป็นคำว่าข่าวหลากหลายมากทีเดียวยังไม่หมดค่ะ ยังมีคำว่า la nouvelle แปลว่าข่าวเช่นเดียวกัน
Tu as entendu la nouvelle?
ที่นี่ สถานีวิทยุ
Le ministre des Transports
ศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
a eu un accident.
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
Tu as entendu la nouvelle?
ถนนศรีอยุธยา
Le ministre des Transports
ด้วยระบบ เอฟเอ็มความถี่
a eu un accident.
เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
เธอได้ยินข่าวว่ารัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า คุณอลิยัตให้ตัวอย่างประโยคเช่นนี้เพื่อให้เห็นว่าแม้แต่รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมก็ยังพบ accident de voiture เลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราได้สามารถใช้คำว่าข่าว ซึ่งมีทั้ง le journal มีทั้งคำว่า les actualités มีทั้ง l'information ทั้ง nouvelle เราจะพูดตามคุณอลิยัตนะคะ ถึงแม้ประโยคจะยาวสักนิดนึงแต่ก็ไม่ยากค่ะ
Répétez après moi. Qui présente le journal de vingt heures sur la chaîne onze? Qui présente le journal de vingt heures sur la chaîne onze? Tu n'as pas écouté le journal sur France Inter hier soir? Tu n'as pas écouté le journal sur France Inter hier soir? Le journaliste vient de présenter les informations internationales. Le journaliste vient de présenter les informations internationales. Les actualités de treize heures seront présentées à quatorze heures à cause des Jeux Olympiques. Les actualités de treize heures seront présentées à quatorze heures à cause des Jeux Olympiques. Tu as entendu la nouvelle? Le ministre des Transports a eu un accident. Tu as entendu la nouvelle? Le ministre des Transports a eu un accident.
ท่านผู้ฟังคะเมื่อตอนต้นเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินเขาประกาศข่าวนะเป็นหัวข้อข่าวที่เราได้ฟังทางวิทยุอาจจะว่าไม่ค่อยชัดนักนะคะเพราะว่าอาจจะดึกไปแล้วคนอ่านข่าวค่อนข้างจะง่วงหน่อยๆนึงเรามาทำความเข้าใจด้วยกันในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ
Voici les principaux titres de l'actualité. Voici les principaux titres de l'actualité.
ต่อไปนี้คือข่าวสำคัญ
Air France a acheté douze avions Airbus A trois cent quarante.
Air France a acheté douze avions Airbus A trois cent quarante.
สายการบิน Air France ได้ซื้อเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ถึง สิบสอง ลำทีเดียว
Télévision. Télévision.
ข่าวเรื่องของโทรทัศน์
F R trois a changé ses programmes en raison d'une grève des journalistes. F R trois a changé ses programmes en raison d'une grève des journalistes.
สถานีโทรทัศน์ เอฟ อาร์ ทรี ได้เปลี่ยนแปลงรายการ จากเหตุผลที่นักข่าวพากันทำกราฟ
Télévision encore. Télévision encore.
ก็ยังคงเป็นกาข่าวเกี่ยวกับเทเลวิชัน
Selon un sondage du journal Le Monde, un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept dimanche dernier. Selon un sondage du journal Le Monde, un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept dimanche dernier.
ตามโพลของหนังสือพิมพ์ Le Monde ชาวฝรั่งเศสหนึ่งในสามชมรายการ sept sur sept เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว นี่เป็นการแสดงให้เห็นหัวข้อข่าวต่างๆนะคะ นั้นเรามาฟังการที่เขาประกาศทางวิทยุว่ารายการต่างๆมีอะไรบ้างด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Voici les principaux titres de l'actualité. Air France a acheté douze avions Airbus A trois cent quarante. Télévision F R trois a changé ses programmes en raison d'une grève des journalistes. Télévision encore, selon un sondage du journal Le Monde, un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept dimanche dernier.
ท่านผู้ฟังคะการหยุดงานเพื่อทำการประท้วงเราเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ คือ faire la grève หรือว่า faire une grève ก็เหมือนคำว่า strike ของภาษาอังกฤษตัวอย่างเช่น
Les ouvriers de cette entreprise ont décidé de faire la grève afin d'être augmentés. Les ouvriers de cette entreprise ont décidé de faire la grève afin d'être augmentés.
คนงานของบริษัทนั้นตกลงใจที่จะหยุดงานประท้วงเพื่อขอเพิ่มค่าแรงงาน
Ce soir, il n'y a pas d'information. Les journalistes sont en grève. Ce soir, il n'y a pas d'information. Les journalistes sont en grève.
คำนี้จะไม่มีข่าว ผู้ประกาศข่าวทำกราฟ คือสำนวนที่พบเนี่ยนะคะ เราอาจจะใช้ว่า être en grève หรือว่า faire des grèves การหยุดงานประท้วง ซึ่งก็เป็นชีวิตประจำวันของชาวฝรั่งเศสนะคะ เนื่องจากว่าเขามีกราฟกันอยู่เสมอๆ เดี๋ยวก็กราฟที่ทำการไปรษณีย์ เดี๋ยวก็กราฟที่สนามบินสถานีรถใต้ดิน การทำกราฟส่วนใหญ่ก็เพื่อที่จะเพิ่มค่าแรงงาน หรือว่าบางแห่งก็ประท้วงเพื่อสวัสดิการเป็นต้นนะคะ ข่าวจากสถานีโทรทัศน์ เช่นมีคนถามว่าช่องไหน ภาษาฝรั่งเศสคำว่าช่องนั้นใช้คำว่า une chaîne อย่างเช่น une chaîne trois คือช่องสาม chaîne neuf ช่องเก้า chaîne onze ช่องสิบเอ็ด เป็นต้น เรามาพบ dialogue สั้นๆเกี่ยวกับรายการ เอฟ อาร์ trois ด้วยกันนะคะ
Les journalistes de F R trois sont en grève.
Encore?
Oui, la chaîne a changé ses programmes.
ตามปกติสามีภรรยาคู่นี้จะดูข่าวทางช่อง เอฟ อาร์ trois นี่เป็นชื่อของสถานีโทรทัศน์นะคะ เอฟ อาร์ trois แต่วันนี้พอเปิดโทรทัศน์ก็มีเสียงเพลง สามีจึงบอกว่าผู้ประกาศกำลังประท้วงกันอยู่ ซึ่งอาจจะทำบ่อยหรือว่าทำมาสองสามวันแล้วนะคะภรรยาจึงอุทานบอกว่า encore โอ้ยังทำอยู่อีกเหรอเนี่ยแสดงว่าเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วนะคะ สามีบอกว่าใช่แล้วก็อธิบายว่าทางสถานีคือ La chaîne เอฟ อาร์ trois ปรับเปลี่ยนรายการก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ประกาศหยุดงานประท้วงนะคะเป็นเรื่องง่ายๆสั้นๆแต่ว่าได้ใจความมาฟังด้วยกันอีกครั้งนะคะ
Les journalistes de F R trois sont en grève.
Encore?
Oui, la chaîne a changé ses programmes.
นอกจากการที่จะชมโทรทัศน์เราก็ทราบว่าข่าวคราวจากหนังสือพิมพ์ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ล้วนแต่เป็นแหล่งข่าวขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังรู้จักหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงของประเทศฝรั่งเศสชื่อ Le Monde ตามภาพที่ให้ไว้ในเอกสารหน้า สี่สิบแปด นะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ที่เน้นหนักไปทางวิชาการ จากสรุปข่าวที่เราพบกันมาในตอนท้ายของครั้งที่แล้ว แล้วก็ตอนต้นของครั้งนี้ กล่าวถึงว่าหนังสือพิมพ์ Le Monde ได้ทำ sondage ที่เรารู้จักกันคำว่าโพลพบว่ามีผู้ชมรายการ sept sur sept กันมาก เรามาฟัง dialogue ที่เกี่ยวกับ Le Monde แล้วก็ sept sur sept ด้วยกันค่ะ
Tu as vu le sondage du journal Le Monde?
Non, pourquoi?
Un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept à la télévision dimanche dernier.
Ah, bah pas moi.
Pourquoi?
J'ai pas de télé.
ก็คงจะเดินกันที่ถนนแล้วก็คุยกันไปนะคะ เพื่อนชายถามว่าเธอเห็นโพลของหนังสือพิมพ์Le Mondeไหม คู่สนทนาบอกไม่หรอกทำไมล่ะ คือมีอะไรน่าสนใจ จึงมีการบอกกล่าวกันว่าชาวฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งในสามเราใช้ un sur trois ชมรายการกันเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว คือชมกันมากทีเดียวนะคะ แล้วก็รายการ sept sur sept ออกอากาศในวันอาทิตย์ด้วย เพื่อนก็บอกว่าแต่ไม่ใช่ฉัน pas moi คือไม่ใช่ตัวเธอที่ดูโทรทัศน์ในรายการนั้น เมื่อถามว่าทำไมล่ะหมายความว่าใครๆเขาก็ดูกันทำไมไม่ชมรายการนี้คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความคือ Je n'ai pas la télé คือฉันไม่มีโทรทัศน์นั่นแหละ ฟังด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Tu as vu le sondage du journal Le Monde?
Non, pourquoi?
Un Français sur trois a regardé l'émission sept sur sept à la télévision dimanche dernier.
Ah, ben pas moi.
Pourquoi?
J'ai pas de télé.
ชาวฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งไม่มีโทรทัศน์หรอกค่ะ เพราะว่าเมื่อซื้อมาแล้วต้องเสียภาษี แล้วก็ต้องให้เงินแก่รัฐบาลเป็นรายเดือนนะคะ ก็จึงมีธุรกิจให้เช่าเครื่องรับโทรทัศน์ ทางบริษัทจ่ายให้เองทั้งหมดเลยล่ะค่ะ เราจะพบ dialogue ต่อมากล่าวถึง Le patron แปลว่าเจ้านาย หรือหัวหน้าก็ได้ ได้รับเชิญให้ไปออกอากาศทางโทรทัศน์ โดยที่ลูกน้องก็มีความตื่นเต้นมากเลยค่ะ โดยเพื่อนถามว่า
Tu ne sais pas la nouvelle? Tu ne sais pas la nouvelle?
ท่านผู้ฟังครับ สำนวนที่ถามว่าเธอไม่ทราบข่าวหรอกเหรอ เราจะใช้เช่นนี้ที่คุณอริยัตพูดให้ฟัง Tu ne sais pas la nouvelle เรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันนะคะ
Tu sais pas la nouvelle?
Euh, non.
Le patron est invité à sept sur sept.
L'émission de télévision?
Mais oui, c'est super, non?
Bon.
เมื่อถามว่าไม่รู้ข่าวหรอกเหรอ เพื่อนก็ตอบว่า Non ก็เลยบอกให้ว่า
Le patron est invité à sept sur sept. Le patron est invité à sept sur sept.
เจ้านายได้รับเชิญไปออกอากาศ sept sur sept นะ คู่สนทนาถามย้ำเพื่อความมั่นใจว่า
L'émission de télévision? L'émission de télévision?
รายการโทรทัศน์เนี่ยนะ คือไม่แน่ใจว่ารายการนี้ในการออกอากาศนี่ยากพอสมควร ก็ให้คำตอบแสดงความชื่นชมนะคะ คู่สนทนาบอก โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
C'est super, non? C'est super, non?
ท่านผู้ฟังคงจำสำนวนการบ่งบอกความรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่นิยม คือยังไงก็ได้อะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือ
Bof, bof. Écoutez le dialogue.
Tu sais pas la nouvelle?
Euh, non.
Le patron est invité à sept sur sept.
L'émission de télévision?
Mais oui, c'est super, non?
Bon.
ท่านผู้ฟังคะเราพบกันมาว่าในการถามว่าเธอทราบไหม เรามักจะใช้ในรูปของปฏิเสธนะคะ สิ่งที่เราพบมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Tu ne sais pas la nouvelle? Tu ne sais pas la nouvelle?
นั่นก็คือการใช้ verbe savoir แปลว่ารู้ ทราบ รู้จักเรื่องราวนั้นๆ เรามาทำความรู้จัก verbe นี้ด้วยกันก่อนเลยนะคะ
Je sais, tu sais, il sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. Je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez. Ils savent, elles savent.
นั่นก็เป็นการ conjuguer le verbe savoir คงจะต้องจำแล้วล่ะค่ะ ฟังการกระจายด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ฟังเสียงนะคะว่าเหมือนที่เราเคยพบกันมาแล้วว่า จะมีเสียงแค่สามเสียงที่แตกต่างกัน
Je sais, tu sais, il sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. Je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez. Ils savent, elles savent.
ท่านผู้ฟังคะเรื่องของการกระจายคำกริยานั้น เป็นสิ่งที่เป็นค่อนข้างเป็นหัวใจในการใช้ภาษา คงจะสังเกตเห็นว่าเอกสารประกอบการรับฟังนั้น ท่านผู้ฟังจะได้รู้จักคำกริยาเหล่านั้นมาก่อนทีละตัวสองตัว แล้วในที่สุดพอเราชินกับการใช้ ก็จะได้ให้วิธีการกระจายของทุกบุรุษตั้งแต่บุรุษที่หนึ่งถึงบุรุษที่สามพหูพจน์ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราได้ฟังมาสองครั้ง ขอให้หาเวลาในการที่สังเกตดูวิธีการกระจายเสียง je sais, tu sais, il sait, elle sait เหมือนกันเป็นหนึ่งเสียง Nous savons, vous savez แล้วก็ ils savent, elles savent กลายเป็นสามเสียงเท่านั้น เพราะนั้นไม่ยากแก่การที่เราจะออกเสียง ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าหลังจากจบรายการแต่ละครั้ง ก็ขอได้โปรดศึกษาในเอกสารประกอบการรับฟัง ซึ่งให้ข้อแนะนำไว้ละเอียดพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็เห็นจะหมดลงแล้วละค่ะ มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
Au revoir.
Au revoir la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต